สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะคะ เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของคนโสดชาวธาตุลม ในช่วงเดือนกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ชาวธาตุลมก็ได้แก่ชาวราศีมิถุนตุลกุมนะ วันที่จะเป็นการแบ่งตามศาสตร์ตะวันตกนะคะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดวันที่ได้ในช่อง description ด้านล่างนะคะซึ่งคือคำอธิบายใต้คลิปนั่นเองนะ ความตั้งใจของผู้อ่านในการมีช่องนี้ก็เพื่อที่เราจะร่วมมือกันในการสร้างความเข้มแข็งให้กับหัวใจของเรานะคะ ผู้อ่านก็จะส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนเลยนะ พลังงานบวกที่เกิดขึ้นในหัวใจคุณนะคะ ก็จะดึงดูดคนรักดีๆ เรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตนะ ที่สำหรับคนโสดนะคะ ก็หมายถึงคนที่อาจจะยังไม่มีใครเข้ามาเลยนะคะ และรวมไปถึงคนโสดที่อาจจะอยู่ในการพูดคุยนะคะ อาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ แล้วก็สถานะยังโสดนะ เรามาดูพลังงานของคนคนนั้นนะคะ ที่จะเข้ามาในชีวิตคนโสดชาวธาตุลมนะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ สัญญาณของคนคนนี้เขาค่อนข้างเป็นคนมีเสน่ห์นะ เป็นคนที่เหมือนรอจังหวะเวลาหรือไม่ตัดสินใจอะไรบางอย่างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ มีหลายๆคนที่พยายามจะมามอบถ้วยความรักให้เขานะ แต่เขายังเฉยๆอยู่นะคะ ประมาณว่าเล่นตัวนิดนึงนะ <laughs> น่ารักดีนะคะ สัญญาณของเขาเนี่ยเป็นคนที่ทำงานค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะอาจจะเป็นเจ้าของกิจการหรือว่าทำธุรกิจนะคะ หรือว่าอาจจะทำงานในตำแหน่งหน้าที่การงานที่ต้องมีความรับผิดชอบเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะ และสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่นำความสำเร็จมาให้เขาในเรื่องของการงานการเงินนั่นเองนะคะ สัญญาณของเขาคือในหัวใจเขาจะคิดถึงครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ พ่อแม่ลูกเขาอยากจะพบเจอคนที่มีเป้าหมายชีวิตแบบเดียวกันนะคะคือเขาอยากจะเจอคนที่อยากจะมีครอบครัวที่อบอุ่น อยากจะสร้างครอบครัวที่อบอุ่นร่วมกันอะไรประมาณนี้เลยนะ สัญญาณสวยมากเลยนะคะ เป็นคนที่มีหัวใจรักที่อบอุ่นมากๆนะ สิ่งที่เกิดขึ้นในหัวใจเขาเหมือนเขาเนี่ยถือถ้วยความรัก เขาไม่รับความรักจากใครนะคะ แต่ว่าเขาจะถือถ้วยความรักไปมอบให้ใครคนหนึ่งเหมือนเขาเริ่มมีความรักในหัวใจและเขาอยากจะมอบถ้วยความรักนี้ให้นะ น่าจะเป็นคุณนะคะ คนโสดชาวธาตุลม เหมือนเขารอคอยจังหวะเวลาอะไรบางอย่างอยู่ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ อยากจะนำถ้วยความรักไปมอบให้นะคะ ความรักระหว่างคุณกับเขาจะเป็นความรักที่มี การพัฒนาเป็นลำดับเป็นขั้นตอนนะคะ แล้วจะประสบความสำเร็จเป็นแต่ละขั้นแต่ละเลเวลว่างั้นเถอะนะ จะออกมาสวยมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้อะไรที่เขารอคอยอยู่นะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เหมือนกับว่า ในอนาคตจะมีสัญญาณออกมาว่าสิ่งที่รอคอยหรือสิ่งที่ตั้งใจจะประสบความสำเร็จ เพราะว่ามีข่าวดีนะคะ เกิดสัญญาณของ judgment นั่นคืออะไรที่เขารอคอยอยู่นะ จะประสบความสำเร็จ ผู้อ่านก็เลยเปิด clarify ขึ้นมานะคะ เป็นสัญญาณว่าเขากำลังรอคอยรูปแบบอะไรบางอย่างในชีวิตที่เกี่ยวข้องกับการ movement เปลี่ยนแปลงนะคะ เช่น การยกย้ายถิ่นฐานนะคะ การเดินทาง การเปลี่ยนอาชีพ หรือว่าการปรับเปลี่ยนรูปแบบอะไรใหม่ในชีวิตเพื่อต้อนรับความรักความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ หลังจากการปรับเปลี่ยนนี้จะทำให้เหมือนกับว่ามันจะมีสัญญาณการเปิดรับความรักเข้ามาในชีวิตเขานะคะ และส่งผลต่อการปรับเปลี่ยนรูปแบบชีวิตนะ สัญญาณสวยมากเลยนะคะ ทีนี้มาดูพลังของคนคนนี้นะคะ ผู้อ่านเปิด Archangel นะคะ ว่าพลังของเขาเป็นยังไงบ้างนะ พลังของเขานะคะ เป็นพลังของการ take back power ก็หมายความว่าช่วงเวลาอะไรบางอย่างที่เขา เหมือนหมดพลังใจหรือว่าเสียเซลล์นอยไปอะไรเงี้ยนะคะ ตอนนี้เขาจะดึงพลังงานบวกขึ้นมานะ เหมือนช่วงการพักใจ ช่วงเวลาอะไรบางอย่างของเขามันเหมือนเป็นช่วงที่เขา มีการพักใจไปช่วงหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีการดึงพลังงานบวกเข้ามานะ และจะเริ่มทำอะไรหลายๆอย่างในความรักความสัมพันธ์เป็นสัญญาณ prioritize prioritize ก็คือการทำตามลำดับขั้นตอน ตามลำดับความสำคัญนะคะ ดังนั้นความรักในการที่จะเจอกันกับคุณเนี่ย เขาก็จะมีการพัฒนาความรักความสัมพันธ์ขึ้นเป็นลำดับเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็เขาเริ่มที่จะควบคุมพลังของตัวเองได้ดี แล้วก็สามารถทำให้ความรักความสัมพันธ์ประสบความสำเร็จได้นะคะ ว้าวเลยนะ ทีนี้ผู้อ่านถามปาฏิหาริย์แห่งธรรมชาตินะคะ ว่าเสน่ห์ของคนคนนั้นนะคะ ที่จะมัดใจคนโสดชาวธาตุลมคืออะไรนะคะ สัญญาณออกมาบอกว่า คุณจะประทับใจในความมั่นคงในหัวใจของเขานะ เขาจะเป็นคนที่มีความรักมั่นคงมากๆเลยนะคะ เมื่อเขารักคุณแล้วเนี่ย หัวใจเขาคือมั่นคงกับคุณเลยนะ คนเดียวเลยนะคะ ว้าวเลยนะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ คุณจะประทับใจความที่เขาเป็นคนที่สบายๆ คุณอยู่ด้วยแล้วสบายใจนะคะ เหมือนคุณกับเขาจะชอบอะไรที่เป็นธรรมชาติเหมือนกันนะ อาจจะชอบท่องเที่ยวหรือว่า อาจจะชอบเดินทางไปเที่ยวธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนกันนะ สัญญาณออกมาบอกว่าเมื่อคุณอยู่กับเขาแล้วคุณจะรู้สึกถึง release ก็คือปลดปล่อยผ่อนคลายสบายใจอะไรเงี้ยนะ <laughs> ว้าวเลยนะคะ พลังดีๆนะ แล้วก็ที่สำคัญคุณจะประทับใจในความเป็นตัวตนของเขามากๆเลยนะคะ เขาจะมีเสน่ห์สำหรับคุณนั่นเองนะ ระหว่างคุณกับเขาอะเหมือนเป็นการเจอกันที่ไม่ได้คาดหมายมาก่อนนะคะ ไม่ได้คาดคิดว่าจะได้เจอกันนะคะ แล้วก็สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำให้คุณประทับใจมากๆเลยนะคะ ในการที่จะเจอกับคนคนนี้นะผู้อ่านถาม Romance Angel นะคะ ว่าอยากจะแนะนำอะไรคนโสดชาวธาตุลมหรือเปล่านะคะ สัญญาณออกมาสวยมากเลยนะคะ เป็นสัญญาณของ True Love แล้วก็ Past Life Relationship นะคะกรีดยาวๆเลยนะคะ คนที่จะเข้ามาในชีวิตของคนโสดชาวธาตุลมนะคะ เขาเป็นคู่บุพเพสันนิวาสของคุณแล้วยังเป็น True Love เป็นรักแท้ด้วยนะ กรีดยาวๆเลยนะคะ สวยมาก รับพลังบวกทันทีนะ สวยมากๆเลยนะ และที่สำคัญนะคะ เป็นสัญญาณออกมาว่า very soon ว้าว ในเร็วๆนี้นะคะ เร็วๆนี้คุณน่าจะได้เจอกันกับเขานะคะ คนโสดชาวธาตุลม ผู้อ่านขอให้คุณได้พบเจอ คนคนนั้นในชีวิตคุณเร็วๆเลยนะคะ True Love นะคะ คู่บุพเพสันนิวาสของคุณนะ กรี๊ดยาวๆนะคะ ทีนี้อีกอย่างหนึ่งนะคะ Angel บอกว่าอยากให้คนโสดชาวธาตุลมนะคะ คุณมีทัศนคติเชิงบวก ในเรื่องราวของชีวิตรักเสมอนะ ขอให้คุณมีศรัทธา ขอให้คุณมีศรัทธาแล้วก็เชื่อมั่นในความรักนะคะ แล้วรักแท้ True Love จะเข้ามาในชีวิตคุณและเกิดขึ้นในชีวิตคุณนั่นเองนะ สัญญาณสวยมากๆเลยค่ะ ผู้อ่านถาม Fairy Angel นะคะ Oracle ว่าอยากจะบอกอะไรสำหรับคนโสดชาวธาตุลมนะคะ สัญญาณออกมาบอกว่า อะไรก็ตามที่มันมันยัง hidden ก็คือมันมีการซ่อนอยู่ มันจะเกิดการเปิดเผยขึ้นมานะคะ มันจะมีรูปแบบอะไรบางอย่างที่ทำให้เรื่องราวที่อยู่ในหัวใจคุณนะคะ มันสดใสสวยงามนะ แล้วก็มันจะทำให้คุณเกิดแรงบันดาลใจในชีวิตนะคะ ที่จะที่จะมีความรัก คุณพร้อมที่จะเปิดรับชีวิตรักที่มีความสุขมากๆนั่นเองนะคะ เกิดแรงบันดาลใจนะ และมีสัญญาณ celebration ในเร็วๆนี้ เป็นสัญญาณที่สวยมากเลยนะคะ เป็นสัญญาณการเลี้ยงฉลอง ความยินดี ข่าวดี อะไรหลายๆอย่างที่จะเข้ามาในชีวิตคุณนะ สัญญาณออกมาสวยมากเลยนะคะ ผู้อ่านก็ขอส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนที่เข้าชมคลิปนี้เลยนะ ยังไงก็รักษาสุขภาพนะคะ ปลอดภัยและปลอดโรคนะ แล้วเราเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ